อุ้ย ช่อนไซส์ใหญ่ครับริมคลองนะครับก็ ตีปลาช่อนกับชะโดคู่กันเลยตอนนี้ แต่ว่าชะโดไม่มีขึ้นน้ำครับ ส่วนมากจะเห็นครับได้ก็ได้ปลาช่อนนะครับ เลยตัดสินใจตีเลาะชายกันดีกว่า ตัดใกล้ๆ ใกล้ๆ คาบวิ่งเลยอะนะครับ การตีล้อชายส่วนมากจะเป็นแต่ปลาช่อนครับ เนี่ย ดูต่ออีก ไปเลย จะโชว์ปลาสักหน่อยเถอะ สะบัดออกไปเลย โอเคนับเป็นแต้มแล้วตอนนี้นับนะครับขึ้นบกมาแล้วหลุด ใสสวยด้วยจะโชว์ปลาตัวนี้นะครับนี่ครับปลาช่อนครับไซส์ใหญ่ เฮ้ยไม่น่าเลย ยกแล้วมาสะบัดหลุดไปเลยโอเคครับผมไม่ได้ตัว เซ็งเลยอะไซส์ใหญ่อะไซส์ก็ประมาณสัก 3-4 ขีดได้นะ แต่ไม่เป็นไรครับ ถือมันโชคดีไป ฝากไว้ก่อน <laughs> สุดยอดครับผม ไม่รู้จะพูดอะไรเลย โอ้ย ใส่แมสเยอะทั้งวันก็รู้สึกคันจมูกอยู่ไงก็ไม่รู้ ใครยังเชื่อ อุ้ย อุ้ย อยู่ป่ะ อยู่ป่ะ อยู่ อยู่นะครับ โอ้โหไซส์สวยเลย โอ้โห ไซส์ก็เริ่มเลย ไซส์ใหญ่มาก โอ้ย กัดยังไม่รู้ว่าอยู่ไม่อยู่เนาะไม่กล้าวัดมันใหญ่ พอรู้เห็นสายวิ่งค่อยๆวิ่งไปผมก็ใส่เลยครับ เต็มเหนียว ขี้หงขี้หมา ทับแหลกแล้วครับ แถวนี้มีทุ่นระเบิดไหม มีป่าปลายครับ ถึงไม่ใกล้นะ เพราะว่าผม ตกปลาโดดลงน้ำไปตัวหนึ่งเพราะอย่างเงี้ยครับ ตั้งกล้องริมเกินแล้วก็เอาไปชูครับสะบัดทีเดียว จุ๋มเลย ต้องระวังระวังระวังหน่อย โอ้โห ไซส์ใหญ่นะครับ แรปเตอร์นะครับ ว่ามันจุ๊บโหดมากเลยวิ่งมาจุ๊บ นี่ครับ เหยื่อผมหายไปเลยครับ ดิ กัดสมิธหายไปเลยนะครับ สีใหญ่นะครับตัวนี้ แรปเตอร์นะครับก็ ตีเลาะชายๆครับตีไปเรื่อยๆนะครับก็ มีก็ออกมากัดนะครับดูดิ ไซส์งามๆเต็งมือเป๊ะ <laughs> คันที่ใช้งานก็เป็นคันนึงนะครับของ Air Gear X Cross Nano นะครับ ก็ เบาดีครับวัดตึงมากแต่ว่าตึงมากครับเพราะว่าเป็น weight ที่10-20นะครับ weight ออกจากแข็งนะครับ ไซส์ใหญ่เลย <laughs> โอเคครับผม แรปเตอร์ครับผม ปัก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 ตูมสุดยอดผม